วันนี้พี่หมีจะมาอธิบายให้กระจ่างเลยนะคะว่าสมุดแบบ bleed กับแบบ no bleed เนี่ยแตกต่างกันยังไง เราได้ตารางเนี้ยมาจาก Amazon นั่นแหละค่ะ เป็นการตั้งค่าต่างๆว่าถ้าเกิดคุณไม่มี bleed นะ no bleed หรือว่า without bleed เนี่ยให้ตั้งค่ากระดาษยังไงนะคะ หรือว่าถ้าสมุดคุณเป็นแบบ with bleed เนี่ยตั้งค่ายังไงนะคะพี่หมีจะโชว์สมุดจริงๆให้ดูเลยนะคะโชว์ชิ้นงานที่เป็น PDF ให้ดูด้วย แล้วก็จะโชว์งานที่อยู่บน Amazon ให้ดูนะคะ เอาให้เข้าใจกระจ่างกันไปเลยนะคะ ว่าสมุดแบบ bleed กับ with bleed เป็นยังไงนะคะ สมุดเล่มนี้พี่หมีก็จะพามาให้ดูนะคะว่าอันนี้เป็นแบบ no bleed นะคะ หรือแบบไม่มี bleed มีแต่ margin เท่านั้น เห็นขอบขาวๆไหมคะ ที่ไม้ชี้ค่ะ อันนี้แหละที่เรียกว่า margin นะคะ อยู่รอบเลยนะคะ รอบกระดาษเลยนะคะ นี่พี่หมีไม่ได้ให้ดูข้างใน artwork อะต้องอยู่ภายใน margin เท่านั้นนะคะ ห้ามออกมาข้างนอกนะคะ ถ้าออกมาข้างนอกนี่ถือว่ามี bleed แล้วค่ะ อย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นสมุดแบบไม่มี bleed นะคะ จะเห็นขอบ margin สีขาวเนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือ margin นะคะ ห้ามมี artwork เกิน margin ค่ะ ทีนี้จะดูสมุดแบบมี bleed บ้างเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือเด็กนะคะ หนังสือเด็กเห็นไหมคะว่า artwork เขาอะชิดริมกระดาษเลยเห็นไหมคะเนี่ยจะไม่มีขอบขาวๆเหมือนอันที่ไม่มี bleed นะคะ เล่มของเด็กนี่เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่มีขอบขาวๆนะคะ artwork จะชิดริมเลย อันนี้เรียกว่า with bleed นะคะ หรือว่าเป็นสมุดแบบมี bleed ค่ะ แบบเนี้ยนะคะ ทีนี้ก็มาดูงานที่เป็น PDF บ้าง อันนี้เป็นงาน PDF ที่อัพบน Amazon KDP นะคะ งานนี้เป็นงาน without bleed นะคะ หรือว่าไม่มี bleed ค่ะ จะเห็นว่าเขามีขอบ margin อะขาวๆ เห็นไหมคะ อันนี้เรียกว่า margin นะคะ แล้วก็ไม่มี artwork ที่เกิน margin ออกมานะคะ ทุกหน้าก็จะเหมือนกันหมดเลยนะคะ อันนี้ margin นะคะ ไม่มี bleed นะคะ ไฟล์ PDF ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีขอบขาวๆแบบนี้แหละสำหรับสมุดที่ไม่มี bleed ค่ะ ทีนี้มาดูสมุดที่มี bleed บ้าง อันนี้ค่ะเห็นไหมคะว่า artwork เขาเต็มกระดาษเลย ไม่มีขอบขาวๆเห็นไหมคะ อันนี้แหละที่เรียกว่า with bleed ค่ะ หรือว่าสมุดแบบมี bleed นะคะ แต่มีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะ นั่นคือ artwork อะเลยไปก็ได้ หมายถึงเต็มกระดาษนี่แหละ แต่ห้ามให้เทคเกิน margin นะคะ ยังไงก็ต้องมี margin ค่ะ ตัวรูปภาพน่ะ หรือว่าเส้นหรือว่าสีอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ เกิน margin ได้ แต่ว่าตัวอักษรห้ามเกิน margin นะคะ ก็ยังอยู่ใน margin อยู่ ตัวอักษรอย่างเช่นตัวเลขตัวอักษรนั้นเลยมาทางนี้ไม่ได้นะคะสำหรับสมุดที่มี bleed นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องของพี่หมีนะคะ คือเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่ทำ KDP ใหม่ๆอ่ะ พี่หมี ทราบมาว่าการตั้ง margin 0.5 เท่ากันทั้งหมดปลอดภัยอัพผ่านเนี้ย พี่หมีก็เลยตั้ง 0.5 ทั้งหมดเลย ด้วยความที่ตัวเองก็เซ่อเนอะยังใหม่อะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าถ้าสมุดเล่มเล็กก็ไม่ควรตั้ง margin ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ตั้ง margin เบลอเลยอะแล้วเนื้องานเหลือจี๊ดเดียวไม่แปลกใจเลยทำไมเล่มนี้ถึงขายได้เล่มเดียวแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ การตั้ง margin อะมีข้อกำหนดของ Amazon ก็ตั้งตามนี้เลยก็ได้ เผื่อๆหน่อยๆเหมือนที่พี่หมีสอนก็ได้นะคะ มาดูกัน อันนี้อย่าไปดูว่าอุ้ยเนื้อในเหลือจิ๊ดนึงอันนี้เป็นข้อผิดพลาดของพี่หมีจริงๆค่ะ ในสมัยก่อนนู่นนะคะ 5 ปีที่แล้ว ที่พี่หมีจะโชว์นี่คือ background ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้แหละที่เรียกว่ามี bleed นะคะ แบบมี bleed เนี่ยค่ะ สองหน้าไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ เอารูปอะไรมาทำ bleed ข้างหลังก็ได้ค่ะ อันนี้แหละเรียกว่า with bleed นะคะ อีกอันนึง อันนี้ก็ with bleed เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่หมีลดลงหน่อย แต่สังเกตไหมคะว่า ตัวตารางอ่ะเขายังอยู่ใน margin มีแต่รูปภาพกับสีข้างบนแถบสีข้างบนเท่านั้นน่ะที่เป็น bleed นะคะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ จริงๆอ่ะถ้าเราติ๊กว่าเรามี bleed เนี่ยไม่จำเป็นต้อง bleed ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวพี่หมีจะพาไปดูเล่มจริงอีกทีนึง อันนี้ก็คือเราทำ bleed เฉพาะด้านบนกับด้านล่างนะคะ ก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ด้านบนกับด้านล่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ไอเดียในการออกแบบนะคะ แต่อย่างเงี้ยก็เรียกว่า with bleed เหมือนกันค่ะ 3 แบบที่พี่หมีให้ดูนี่ก็พอเข้าใจมากขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูแบบถัดไปนะคะ บน Amazon ดีกว่า ว่าหน้าตาสมุดเขาเป็นอย่างไรนะคะ ที่ Amazon นะคะ ที่ Amazon KDP เดี๋ยวพี่หมีพาดูเล่มนี้ค่ะ ไปที่ list sample อันนี้หน้าปกเขายังไงก็ต้องเต็มนะคะ หน้าปกนี่ไม่มี margin นะคะ มาดูหน้าหนึ่งของเขาเห็นไหมคะ อันนี้หน้าหนึ่งของเขา หน้าหนึ่งของเขาเห็นไหมคะ มี margin มี margin แล้วก็ไม่ได้ bleed นะคะ คืองานของเขาเนี่ยไม่ได้เลยออกมานอก margin นะคะ อันนี้ก็ถือว่าไม่มี bleed นะคะ ลองดูหน้าถัดไป เนี่ยค่ะ มีขอบ margin อยู่ไม่มี bleed นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มี bleed นะคะ งานอยู่ภายใน margin ค่ะ อันนี้เวลาอัพบน Amazon น่ะ ก็ให้อัพแบบไม่มี bleed นะคะ มาดูแบบมี bleed บ้าง อันนี้ค่ะ มาดูนะคะ เล่มนี้ หน้าปกเต็มอยู่แล้วเนาะ หน้าปกคนละไฟล์กันกับเนื้อในนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาอะมี bleed แล้วค่ะ เห็นไหมเขาไม่มีขอบ margin คือน้องหมาของเขาอะเต็มกระดาษเลย เห็นไหม อันนี้เรียกว่า bleed with bleed แล้วค่ะ ออกมาเต็มกระดาษนะคะ หน้าสองเขาก็เป็นสีดำ สีดำเราก็ต้องทำด้วยนะ เราก็ต้องเอาสีดำมาใส่ในเนื้อในกระดาษนะคะ แล้วเขาก็ใส่เต็มเหมือนกัน เหมือนน้องหมาเลย อันนี้ก็เรียกว่า bleed เหมือนกันนะคะ ไม่มี margin อันนี้หน้ารายละเอียดของเขาไม่ได้ bleed นะคะ เอ๊ะ บางหน้า bleed บางหน้าไม่ bleed ยังไงเนี่ยพี่หมี อ้าว หน้านี้มี bleed นะคะ มี bleed พอหน้าระบายสีจริงๆเขาไม่มี bleed ค่ะ เขาไม่มี bleed เห็นไหมเห็นขอบ margin ใช่ไหมคะพอหน้าถัดไปเขามี bleed ค่ะ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นสมุดที่มี bleed นะคะ เวลาไปอัพที่ Amazon น่ะก็ต้องติ๊กว่ามี bleed นะคะ ถึงจะบางหน้าไม่มี bleed ก็เถอะ แต่ถ้ามีหน้าใดหน้าหนึ่งอ่ะมี bleed ก็ถือว่ามี bleed ทันทีนะคะ คือที่พี่หมีอ่ะมองให้เห็นความแตกต่างทั้งสองอย่างเนี่ยก็เพื่อให้เวลาทุกคนออกแบบสมุดออกมาเนี่ยจะได้ออกแบบได้ตามใจที่จินตนาการนะคะ อยากจะให้เลยก็เลย อยากจะให้มี bleed ก็มีไม่มี bleed ก็ได้อะไรเงี้ยทำไงก็ได้ให้งานออกมาสวยแล้วก็มีคุณภาพนะคะ แต่ทีเนี้ยการที่งานจะออกมาทั้งมี bleed และไม่มี bleed เนี่ยการตั้งค่าหน้ากระดาษอะในแต่ละโปรแกรมก็ไม่เหมือนกันนะคะ การเซฟไฟล์ออกมาเพื่อเป็น PDF ก็ไม่เหมือนกันอีก รวมทั้งการอัพบน Amazon เนี่ย ก็ต้องแจ้งอีกว่ามี bleed หรือไม่มี bleed ขาดตรงใดตรงหนึ่งนี่อัพไม่ผ่านเลยนะคะ ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดที่มากกว่านี้นะคะ พี่หมีมีคอร์สสอนทำสมุดระบายสีแบบ step by step อยู่ค่ะ ไม่ว่าจะมือใหม่หรือมือเก่า เก่งหรือไม่เก่งอังกฤษ ไม่ชำนาญโปรแกรมเนี่ย ก็เรียนได้หมดนะคะ สอนแบบละเอียดเป็นขั้นเป็นตอน เป็นการเรียนออนไลน์ทางกลุ่มลับนะคะ มีทั้งหมด 40 บทเรียนแบบละเอียดเลยนะคะ อันนี้เป็นสารบัญบทเรียนค่ะ นอกจากนี้ก็มีกลุ่มไลน์นักเรียนไว้สอบถามปัญหาที่สงสัย ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีทีมที่ชำนาญหลายคนนะคะ ในการทำ paperback ในการทำสมุดลง KDP เนี่ยค่ะ ก็จะช่วยกันตอบในกลุ่มนะคะ ถ้าสนใจที่จะทำ coloring book ลง Amazon KDP เพื่อให้มีรายได้แบบ passive income แจ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อไปนะคะ มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ พี่หมีจะเข้ามาตอบทุกๆคำถามเลยนะคะ พี่หมีมีโค้ดส่วนลดไว้ให้ที่รายละเอียดคลิปแล้วก็ที่ท้ายคลิปค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะเรียนก็แจ้งโค้ดส่วนลดมาได้เลยนะคะ